สิบ ข้อควรรู้ก่อนไปประเทศฮ่องกง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไวกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง หรือเราสามารถพำนักที่ฮ่องกงได้ สามสิบ วัน โดยไม่ต้องขอวีซ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้มี สิบ นะคะ มี สิบ ข้อควรรู้ก่อนที่จะเตรียมตัวไปประเทศฮ่องกงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาที่ฮ่องกงไวกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เวลาที่ฮ่องกงไวกว่าบ้านเรา หนึ่ง ชั่วโมง เวลาไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ ทุกคนจะต้องปรับเวลาในโทรศัพท์หรือใน นาฬิกาของเราเนาะ เวลานัดนะคะ เขาจะนัดเวลาท้องถิ่น โดยเฉพาะไปกับทัวร์นะคะ จะนัดเวลาท้องถิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างชา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่างชาสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีเนาะ อ่า ตอนนี้ทานข้าวหรือยัง ทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวหรือยัง อ่ะ แม่ก็มีโปรแกรมทัวร์ฮ่องกงนะคะ อ่า ฮ่องกง อ่า มันก็จะเป็น สามวันสองคืนโดยส่วนใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user สวัสดีค่ะ คุณหนุ่มน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมี เก้าสองแปด นะ เก้าสองแปด คุณมี เก้าสองแปด นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อน